สวัสดีนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่างบ้านบ้าน by ช่างตู่นะคะ วันนี้เราก็จะมาปูกระเบื้องห้องครัวกันนะคะ อันนี้ก็คือผนังที่ปูเสร็จไปแล้วนะคะ แล้วก็กำลังปูเคาน์เตอร์อยู่นะคะ คลิปอาจจะเร็วหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือบนเคาน์เตอร์ที่ปูเสร็จไปแล้วนะคะ
ทำก็ทำไม่ถูกใครจะรับไหว
กำลัง ปูนะคะ แอบ เปลี่ยนคิ้วนิดหนึ่งนะคะ ตอนแรกเป็นคิ้วพลาสติกนะคะ ทีนี้เปลี่ยนเป็นคิ้วสแตนเลสนะคะ คิ้ว รอบเคาน์เตอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคิ้วพลาสติกอยู่นะคะ แต่ในคลิปถัดไปก็จะเปลี่ยนเป็นคิ้วสแตนเลสนะคะ อันนี้กำลังปู siding นะคะ คลิปอาจจะเร็วนะคะ เพราะว่า ถ่ายคลิปไปด้วยทำงานไปด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเป็น คลิปต่อไปจะเป็นกระเบื้องห้องครัวนะคะ อันนี้ก็คือ ปูพื้นห้องครัวนะคะ อันนี้ปูยังไม่ได้ยาแนวนะคะ อันนี้ก็เป็นพื้นห้องครัวนะคะ ที่เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นผนังนะคะ ข้างบน ใช้แผ่นเชล่ายิงนะคะ กระเบื้องเป็น สีขาวเป็นลายหินอ่อนนะคะ กระเบื้องผนัง แล้วก็ กระเบื้องมีขนาด 40 คูณ 40 นะคะ เป็นห้องครัวนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ เคาน์เตอร์ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่วางเตาแก๊สนะคะ บุบลงมา 10 เซนนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็คือ ตรงซิงค์ล้างจานนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เจาะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่วางถังแก๊สนะคะ อันนี้ก็กระเบื้องพื้นนะคะ ตอนนี้ก็ เก็บยาแนวแล้วนะคะ เก็บยาแนวแต่ว่าก็ยังไม่เสร็จค่ะ อันนี้ก็เหลือเคาน์เตอร์ยังไม่ได้ยาแนวนะคะ คิ้วเคาน์เตอร์เราใช้เป็นคิ้วสแตนเลสนะคะ ก็จะเป็นช่องนะคะ ประตูบานซิงค์นะคะ กระเบื้องพื้นก็มีขนาด 40 คูณ 40 เช่นกันนะคะ อันนี้ก็ ยังไม่ได้ยาแนวนะคะ ข้างล่างข้างใต้เคาน์เตอร์นะคะ คลิปก็จะมีขาดขาดหายหายบ้าง เพราะว่าคนถ่ายลงมือทำเองนะคะ ก็จะ ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างก็ จะมารวมเลยอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็น ผนังนะคะ ผนังเก่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ปูแล้วนะคะ ก็มีตู้ลอยนะคะ แล้วก็ที่ ระบาย ควันออกนะคะ ยังไม่ได้เจาะนะคะ คือจะเจาะ หลังจากที่เราทำฝ้าเสร็จแล้วนะคะ เพราะว่า ถ้าเราเจาะตู้ลอยไปเลยก็ มาทำฝ้ามันก็จะทำให้เปื้อนตู้ลอยได้นะคะ อันนี้ก็มีมาฉาบปิดนิดหน่อยนะคะ ที่ แยก โดนผนังชำรุดนะคะ แล้วก็จะมีทาสีนะคะ อันนี้ก็จะเอา พวกตู้ลอยอะไรมาวางไว้ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะมีฝุ่นเกาะหน่อยนะคะ ที่ยาแนวเสร็จแล้วนะคะ ทั้งเคาน์เตอร์ อันนี้ก็คือยาแนวเสร็จหมดแล้วนะคะ ทั้งพื้นทั้งเคาน์เตอร์นะคะ ก็จะมีฝุ่นเกาะหน่อยนะคะ แล้วก็ ต้องทำฝ้าเสร็จก่อนนะคะ ก็ถึงจะติดตู้ลอยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เจ้าของช่องด้วยนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ